เชิญท่านสุนัยครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสุนัย จุนพงศธรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบสัดส่วนนครสวรรค์พรรคเพื่อไทย แต่วันนี้ขออนุญาต อภิปรายในญัตติปรองดองโดยมายืนอยู่ในฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์ ใช้ไมโครโฟนตัวเดียวกันกับคุณวัชระเพชรทอง ท่านประธานครับเพื่อเป็นการยืนยันเห็นว่าการใช้กลไกเดียวกันนั้นมนุษย์ต้องควบคุมกลไกนั้นครับ ไม่ใช่เอากลไก มาควบคุมมนุษย์ วันนี้ เราอภิปรายกันเรื่องปรองดองคนที่เจ็บปวดที่สุดคนหนึ่ง แต่เสียดายจริงๆที่เธอไม่มีโอกาสจะได้พูดเพราะเวลามันหมด คนคนนั้นเป็นคนหนึ่งในหลายๆร้อยคน ที่ญาติเสียชีวิตและบาดเจ็บ แต่คนคนนั้นอยู่ในสภา คนคนนั้นคือคุณขัตติยาสวัสดิผล ลูกสาวของเสแดง ที่บิดาของเขาถูกยิง อย่างโหดร้ายติดตาตรึงใจเขา ผมได้นั่งคุยกับเธอ ผมถามว่าน้องถ้าเกิดมันจะต้องจบลงด้วยการปรองดอง แล้วบิดาของเธอได้เสียชีวิตไป และสุดท้ายก็ยังไม่รู้ว่าจะหาคนผิดมาลงโทษได้หรือไม่ เธอจะทำใจยังไงจะยอมไหม คุณขัตติยาหรือน้องเดีย นี้ ท่านบอกถ้าเป็นผลประโยชน์ของส่วนใหญ่ เธอก็ต้องยอมแต่จะให้เธอลืม ภาพของพ่อเธอที่ถูกยิงนั้นเธอลืมไม่ได้ ท่านประธานครับ นี่คือปัญหาใหญ่ที่สุด วันนี้ ผมได้ นั่งอยู่กับ คุณวัชระเพชรทองเมื่ออภิปราย ผมขอให้คุณสุภชัยใจสมุทร ที่แดงก็เกลียดเหลืองก็รำคาญ มานั่งอยู่กับผมตรงนี้ ผมขออนุญาตน้องรังสีมาว่าพี่พูดข้างหลังน้องนะ แต่ขอให้น้องพูดเรื่องปองดองด้วยเธอก็บอกว่าไม่เอาอ่ะ ไม่เป็นไรครับท่านประธานครับ แต่อย่างน้อยที่สุดวันนี้ต้องขอประทานโทษท่านสาธิตที่ผมลุกขึ้นประท้วงหลายครั้งแต่ผมต้องกราบขอบพระคุณท่านสาธิตที่ขึ้นพูดและกราบขอบพระคุณเพื่อนพรรคประชาธิปัตย์ทุกคนที่ขึ้นพูดวันนี้อย่างน้อยที่สุดทำให้ความฝันเราเห็นว่า มันน่าจะเป็นจริงเพราะครั้งแรกมีการ walk out ไป แต่แล้วก็กลับเข้ามาคุณจุติก็เป็นเพื่อนกัน ผมรู้ครับว่าการปรองดองไม่ใช่เรื่องง่าย ผมเห็นความยากลำบากและเห็นร่วมกับเพื่อนพรรคประชาธิปัตย์ ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่อาจจะต่างกันตรงที่ผมคิดส่วนตัวผมคือเราต้องพยายาม ท่านประธานครับการพยายามที่ดีที่สุดวันนี้ก็คือ ต้องทำความเข้าใจกับเรื่องเวลา วันนี้ได้พิสูจน์แล้วครับท่านประธานว่า ปัญหาใหญ่ของกลไกแห่งระบบอย่างที่ผมเปรียบเทียบว่าผมใช้ไมโครโฟนตัวเดียวกัน แต่ว่าเราต้องเข้าไปควบคุมระบบและเข้าใจกลไกนั้น สังคมไทยอยู่ในโครงสร้างระบบการเมืองที่มีภาวะการสูญญากาศทางอำนาจ เรารู้ความจริงหมดครับ แต่เราอาจจะไม่เอาความจริงในรายละเอียดมาพูดกันตรงนี้เพราะยังไม่ใช่เวลาของมัน เราให้เวลาแห่งประวัติศาสตร์ให้เวลาแห่งอนาคต ผมเชื่อมั่นเหลือเกินต้องขออภัยที่จะต้องเอ่ยนาม บุคคลที่เป็นตัวแสดงสำคัญที่สุดในรอบเวลา5 ปีมานี้ ก็คือผู้ที่เสนอญัตตินี้คือพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน ท่านรู้อะไรเยอะแยะครับ ผมไม่มีโอกาสจะไปพูดกับท่าน แต่เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนหลายคนพูดกับท่านผมก็สอบถามแต่ละคนที่ผ่านไป ปรากฏว่าท่านไม่แพร่งพรายแม้แต่น้อยว่าวันที่19กันยานั้นจริงๆคืออะไร เราจะให้เวลามัน ท่านครับเรื่องของเวลานี้เองครับ มันได้พิสูจน์ความจริงแล้วว่ามนุษย์เมื่อมีเวลาเปลี่ยนไป ความเข้าใจความคิดโอกาสต่างๆมันเปลี่ยนไปหมด ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่มากนักในสภาแห่งนี้ ที่เคยร่วมงานกับพรรคการเมืองตั้งแต่ซ้ายสุดจนถึงขวาสุด ผมเคยเข้าป่าอยู่ในป่าร่วมกับสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ เช่นเดียวกับคุณรัชดาพร ผมอยู่ถึงฝั่งขวาสุดเป็นเลขาพลเอกชาติชายชุนหวัน เมื่อก่อนเกลียดพลเอกชาติชายแต่วันหนึ่งไปอยู่กับพลเอกชาติชาย ได้เรียนรู้ว่าชีวิตมีความเข้าใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายเมื่อเวลาเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปหมด พลเอกชาติชายได้ให้คติอันหนึ่งว่า สุนัย จำไว้ว่าถ้าจะเป็นใหญ่ทางการเมืองอย่าจำแม่น ใครก็ตามทีครับที่จำแม่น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 ไปได้ไม่กี่น้ำครับ สูงสุดจะเป็นอีกก็ยากครับ ความจริงได้พิสูจน์แล้วครับ วันที่รสช.รัฐประหารซึ่งผมขออนุญาตท่านประธานที่จะเอาบทเรียนจริงๆที่นักการเมืองหลายคนไม่รู้แม้จะเป็นนักการเมืองเก่าก็ไม่รู้เพราะมันอยู่ข้างในครับ ท่านเชื่อไหมครับว่าวันที่ยึดอำนาจนั้นรสช.โกรธและต้องการจะประหารคนคนหนึ่งที่วันนี้เป็นคนที่รสช.รักที่สุดครับ นั่นคือร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง เวลาผ่านไปไม่พอปีครับเลือกตั้งอีกทีหนึ่งพลเอกชาติชายชุนหวันนั่งอยู่ที่บ้าน คนที่ยึดอำนาจพลเอกชาติชายชื่อหัวหน้าใหญ่ชื่อพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ ควงแขนมากับบุคคลที่ไม่น่าเชื่อว่าจะฆ่ากันเมื่อ12 เดือนที่แล้วคือร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงครับ สิ่งที่ไม่น่าเชื่ออีกครับพอไปถึงห้องโถงใหญ่ของพลเอกชาติชายชุนวันท่านพลเอกชาติชายนั่งหัวโต๊ะคนที่ยึดอำนาจครับที่ด่าพลเอกชาติชายเสียหายไม่ต่างอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ19 กันยา พลเอกสุนทรคงสมพงษ์คานสี่เท้าครับไปกราบขอขมาพลเอกชาติชายชุนหวัน พลเอกชาติชายชุนหวัน ก็ให้อภัย พลเอกชาติชายชุนหวันได้สร้างประวัติศาสตร์อันหนึ่งของสภาแห่งนี้ตรงที่ฝ่ายพรรคเพื่อไทยชอบนั่งกันที่เรียกว่าวิทยาคาเฟ่ ตรงนั้นเมื่อก่อนเป็นห้องครับ เรียกว่า ห้องสหประชาชาติ นั่นหมายความว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลใครยังไงแล้วแต่เข้ามาอยู่ด้วยกันตรงนี้ไปทานไวน์กัน สมัยก่อนนะครับ ดังนั้นห้องสหประชาชาติคือไม่แบ่งเขาแบ่งเรา ในสภาก็ว่ากันไปแต่ว่าเราถูกนักวิชาการโจมตีว่าพวกนักการเมืองเป็นพวกที่ไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรคบไม่ได้ นักการเมืองหลายคนอยู่ตกอยู่ในวาทกรรมนี้ก็เลยพยายามจะพัฒนาว่าต้องเอาเป็นมิตรแท้ศัตรูถาวร เลยล่อกันไม่หยุดครับ บรรพบุรุษของเราใช้คำว่าเล่นการเมืองเราก็บอกว่าเล่นการเมืองไม่ถูกต้องต้องเอาจริงเอาจัง ก็ขนาดเล่นกันยังฆ่ากันขนาดนี้เอาจริงจะขนาดไหน ท่านประธานครับ เรื่องนี้ ผมจะหยิบยกอีกตัวอย่างหนึ่งเพื่อขอความกรุณาให้ทุกฝ่าย ให้เวลากับมันเถอะครับ แล้ววันหนึ่งเราเดินไปข้างหน้าย้อนกลับมาข้างหลังเราจะหัวเราะกับตัวเราเอง ผมกำลังหัวเราะกับตัวผมเองที่ผมดันไปเข้าอยู่กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเว้ย ผมกำลังหัวเราะตัวเองว่าวันนั้นเราทำไมต้องเกลียดคนนี้แล้ววันนี้เราทำไมมารักคนนั้น พลเอกชาติชายเสียไปแล้วแต่ผมยังตรุษจีนทีไรผมยังไหว้เรื่อยครับ ผมไหว้เตี่ยผมก็ไหว้พลเอกชาติชายพร้อมกัน ยังบอกเตี่ยผมหาเพื่อนอดีตนายกมากินข้าวกับเตี่ยแล้วนะ ท่านประธานครับ ความคิดมันเปลี่ยนได้ วันนี้ผมได้มีโอกาส ในฐานะประธานกรรมาธิการต่างประเทศต้อนรับเอกอัครราชทูตจีนท่านพระท่านกวงมู่ ไม่น่าเชื่อครับจีนแผ่นดินใหญ่ยึดอำนาจลบกับพรรคก๊กมินตั๋งเมื่อปีชนะกันเมื่อวันที่1ตุลาคม2492จะเอาเป็นเอาตายกันว่า ไต้หวันจะเป็นจีนใหญ่ จีนพรรคคอมมิวนิสต์ก็จะเป็นจีนใหญ่ แต่วันนี้ไม่น่าเชื่อครับเขาบอกว่าทัศนะของพรรคก๊กมินตั๋งถูกครับ และเขากลับมีความรู้สึกว่าพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าของอดีตประธานาธิบดีเฉินสุยเปี้ยนไม่น่าจะถูกต้องเพราะเฉินสุยเปี้ยนเสนอว่าไต้หวันให้แยกไปเลยไม่ต้องเป็นจีนอีกแล้วเป็นจีนแบบไต้หวันไปเลย ผมบอกเอาทำไมอย่างนั้นล่ะเขาบอกว่าอย่างน้อยที่สุดจีนจะได้เป็นอันเดียวกันแล้วค่อยๆคุยกัน เพราะทัศนะของก๊กมินตั๋งบอกจีนเดียวครับไม่มีสองจีน ทั้งที่อดีตก็รบกันจะตายนะครับเพราะจีนเดียวนี่แหละ ผมมีโอกาสเดินทางไปไต้หวันกับท่าน ชวรินทร์รัฐศักดิ์สิริไปเจอกับรัฐมนตรีจีนไต้หวัน เขาบอกว่าตอนนี้เรากำลังสร้างสายการบินตรงแล้วครับสนามบินจากไทเปถึงเซี่ยงไฮ้ ผมก็ถามเขาว่าเอาท่านไล่ที่รบกันมาตลอด50กว่าปี60ปีเนี่ยว่าใครจะเป็นจีนที่หนึ่งไปไหนเสียแล้วเขาบอกอันนั้นให้ลูกหลานมันไปคุยตอนนี้รุ่นอาปาอากงขอทำมาค้าขายกันก่อน โลกสมัยใหม่ครับ วันนี้ผมเชื่อว่าคนที่เคยเป็นเรดการ์ด กำลังยิ้มเยาะตัวเอง ประทานโทษนะครับ บุคคลสำคัญสำคัญที่เป็นในรัฐบาลจีนวันนี้เขาก็กำลังยิ้มเยาะตัวเองต่ออดีตที่มันผิดพลาดไป ท่านประธานครับ ในประเทศเราเราก็เห็นเหตุการณ์ต่างๆ6 ตุลาครับอย่างเสียดายเหลือเกินน้องวัชระเพิ่งออกไป กล่าวหาว่าคนนั้นไม่จงรักภักดีคนนี้จะเป็นอย่างนั้นไม่ได้นั่นเรากำลังพูดวันนี้ ถูกหรือเปล่า ในวันนั้นครับท่านครับพวกเราต้องหนี การรัฐประหารเมื่อ6 ตุลา ไปอยู่ป่าสู้กับรัฐบาล ท่านครับ วันนั้น คนที่ไปอยู่ป่าไม่ใช่มีนักศึกษาลูกครึ่งจีนอย่างผมนะครับ ลูกนายทหารก็ไปลูกนายตำรวจก็ไปลูกทหารอากาศก็ไปลูกทหารบกก็ไป พ่อขับเครื่องบินไปทิ้งระเบิดตุ้ม ลูกกูอยู่ข้างล่างหรือเปล่าวะ พ่อเป็นทหารปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่เข้าไป ลูกกูอยู่ที่เขาค้อหรือเปล่าวะ พ่อกับลูกรบกันครับ แรงกว่าวันนี้อีกครับ แต่ทุกอย่างจบได้ ในวันนั้นสื่อมวลชนหลายฝ่ายครับเสนออย่างนี้ครับปรองดองกันเถอะปรองดองกัน ขอประทานโทษเถอะครับ วันนั้นท่านนายกรัฐมนตรีชื่อธานินทร์ไกรวิเชียร ท่านบอกว่าไม่ได้ คุณสมัครเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย ผมกับคุณสมัครนี่ก็ไม่ถูกกันเลยครับ แต่วันหนึ่งต้องมารักกันอีกแล้วครับ ท่านประธานครับ มันต้องยิ้มเยาะต่ออดีตจริงๆปรากฏว่าพระท่านนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นไม่ยอมให้เกิดการปรองดองโดยอ้างแบบเดียวกับเพื่อนสสบางคนที่บอกว่าพวกนักศึกษาถูกล้างสมองแล้วไปอยู่ในป่าแล้วกลับมาก็จะมาล้มล้างชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็พูดกันอยู่อย่างนั้นครับ แล้วก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้เหมือนวันนี้ครับไม่มีใครพิสูจน์ได้ แต่เขาไม่ยอมกัน แต่ว่ามันต่างกันตรงที่วันนี้รัฐบาลนี้พยายามจะยอมจะพยายามจะผ่อนทุกอย่างเพื่อกลับมาสู่ความสามัคคีแต่วันนั้นรัฐบาลของพระท่าน ขอประทานโทษที่ต้องเอ่ยนามท่านจริงๆครับก็คือท่านธานินยังไม่ยอมด้วยทฤษฎีอย่างนี้ ในที่สุดใครจะตัดสินล่ะครับจริงไม่จริง แต่ในวันนั้นโชคดีเหลือเกิน คนบางคนอาจจะบอกโชคร้ายแต่ผมว่าโชคดีมีพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ตัดสินใจครับทำรัฐประหารล้มรัฐบาลท่านธานินทร์ แล้วก็ประกาศพิสูจน์ทฤษฎีว่ามันจะจบกันได้ไหมให้กลับมาสู่คืนสู่เหย้าเถอะบุคคลเหล่านั้นคืนสู่เหย้า ยินยอมให้นักศึกษาที่หนีเข้าป่ากลับมาได้ครับ โดยไม่เชื่อว่าจะมาล้มล้างชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และสุดท้ายบุคคลเหล่านั้นกลับมาเป็นอะไรครับผมไปเจอหมอใหญ่ครับ ผ่าตัดหัวใจครับตายเอาในเพื่อนกูเองนี่วันนี้เข้าป่าด้วยกันเว้ย ผ่าตัดผู้นำการเมืองหลายคนครับ ครอบครัวผู้นำการเมืองหลายคนครับให้รอดชีวิตบุคลากรดีๆทั้งนั้นครับ เราเจอคนอย่างจตุรนต์ฉายแสงมาเป็นรองนายกวันนี้เราก็ทำลายเขาอีกเราเจออีกหลายๆคนครับ ท่านครับเรามีบทเรียนมากขนาดนี้ ทำไมเราไม่ยอมให้เวลากับมัน แล้วเดินไปข้างหน้าทำไมต้องมาเริ่มต้นกีที่ทักษิณคนเดียว ความจริงอะไรก็รู้กันหมดแต่เราไม่พูดกัน วันนี้ผมถึงบอกรายละเอียดไม่ขอพูด ท่านประธานครับสิ่งที่ร้ายไปกว่านั้น ก็คือ เหตุการณ์ปี 2490 ไทยก็เกิดสงครามนะครับ สงครามระหว่างทหารเรือกับทหารบก สงครามระหว่างฝ่ายท่านปรีดีกับฝ่ายจอมพลป.ครับ จากการรัฐประหารกันปี 2490 จาก 2490 เกิดกบฏเกิดการต่อสู้อีกไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง คนที่เจ็บปวดคนหนึ่งที่ผมต้องขออนุญาตกราบเรียนไม่ได้ตำหนิติเตียนแต่อยากจะให้เห็นใจคนคนนี้ด้วยครับ คนคนนี้ปู่เสียชีวิตในกบฏบวรเดช คุณพ่อต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ ในฐานะเป็นกบฏเสนาธิการ และคนคนนั้นก็มาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีในการรัฐประหารเมื่อ 19 กันยาครับชื่อพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ท่านครับ เหตุการณ์ต่างๆเกิดตีลันฟันแทงลบกันเกือบ10 ปีครับ ผมพูดหลายครั้งว่ามันต้องจบ อดีตอย่างนี้ครับในที่สุดจอมพลป.ใช้ปี 2490 คนที่ลอบฆ่าจอมพลป.คนที่ศาลตัดสินให้ติดคุก เหมือนกับเพื่อนนักการเมืองบางคนบอกว่าศาลตัดสินแล้วนิรโทษกรรมไม่ได้ไม่จริงครับไม่จริง ไปดูประวัติศาสตร์เลยครับ ปี 2499 จอมพลป.เห็นว่าเหตุการณ์ต่างๆมันน่าจะจบลงได้แล้ว ไม่อย่างนั้นเดินไปไม่ไหวจอมพลป.ใช้เวลาอะไรรู้ไหมครับเป็นไทมิ่งที่ดีที่สุดซึ่งตรงกับขณะนี้ ผมถึงบอกว่าญัตตินี้เป็นญัตติประวัติศาสตร์ ผมไม่อาจจะขอบคุณพลเอกสนธิบุญยรัตกลินได้ณวันนี้แต่ผมจะขอบคุณพลเอกสนธิและเพื่อนสมาชิกทุกคนถ้าทุกอย่างมันจบลงได้จริง ท่านจะเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในจังหวะนี้ จังหวะนี้เหมาะที่สุดครับ เหมาะยังไงลองดูนะครับจอมพลป.ได้ใช้ปี 2499 ในโอกาสกึ่งพุทธกาล พุทธมณฑลที่สร้างอยู่นี้เกิดขึ้นในสมัยจอมพลป.ออกกฎหมายและใช้กึ่งพุทธกาลที่ชาวพุทธเชื่อว่า พระพุทธองค์นั้นประสูติมาแล้วศาสนาพุทธจะยาวนาน 5,000 ปีดังนั้น 2,500 จึงกึ่งพุทธกาลแล้วออกกฎหมายนิรโทษกรรมจบหมดครับ ใครเจอคดีคดีจบหมดครับ วันนี้เราก็อยู่ครับนี่เสื้อแดงยังติดตารางอยู่ประกันตัวไม่ได้สิทธิการประกันตัวก็ไม่มีสุรชัยแซ่ด่านสมยศพฤกษาเกษมสุขทั้งหมดนี่ครับ เรากำลังทำผิดหลักการทั้งหมดเลย ท่านครับ ที่ผมบอกว่าเหมาะที่สุดเวลานี้คืออะไร ทำไมเราไม่ใช้เวลา แห่งการ เจริญพระชนมายุของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สร้างความปรองดองขึ้นเสีย เพื่อให้พระองค์ทรงเกษมสำราญ ไม่มีพ่อแห่งแผ่นดินที่ไหนล่ะครับเห็นลูกฆ่ากันไม่หยุดไม่หย่อนแล้วมันจะมีความสุขได้ ผมว่าเวลานี้เหมาะที่สุดครับท่านครับ เหมาะที่สุดเพื่อให้เวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านเป็นไปได้อย่างสันติ แต่ทำยังไงได้ล่ะครับ5 ปีพิสูจน์มาแล้วว่าสิ่งที่ทำมาไม่มีทางถูกได้เลยครับและไม่มีทางจะจบลงได้ด้วยดีเลยครับ แล้วไปว่ากันใครแพ้ใครชนะใครมีความสามารถว่ากันไปไม่ต้องใส่ร้ายป้ายสีกัน ท่านครับแล้ววันหนึ่ง เราจะหันกลับ มาดูอดีตแล้วยิ้มเยาะสิ่งที่เรากำลังเป็นตัวละครที่ไม่รู้ว่าเรากำลังถูกกลไกนี้ผลักดันอยู่ ผมพูดเท่านี้แหละครับท่านประธานครับ และขอขอบพระคุณจริงๆและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เพื่อนจากสสประชาธิปัตย์ จะไม่ปฏิเสธ ที่จะเข้าร่วมเป็นกรรมาธิการร่วมกัน และชื่นชมที่สุดครับวันนี้เราได้พูดกันอย่างนี้ ขอเรียกร้องขอเชิญชวนทุกท่าน ให้เวลากับมันสักหน่อยแล้วเดินไปข้างหน้าแล้วหันกลับมามองอดีตอย่างยิ้มเยาะว่า อดีตไม่น่าโง่เลยพวกเราไม่น่าให้กลไก มันมากระทำต่อเราเลย นี่คือการพิสูจน์ว่ามนุษย์กุมกลไกได้อย่าให้กลไกมาทำร้ายเรากราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอชื่นชม